นี่คือสถานที่เช็คอินแห่งใหม่ใจกลางบางแสน
ครับ
มุมถ่ายรูปเพียบของกินเพียบ
อ่า จริง
มีร้านเนื้อย่างร้านหนึ่ง เนื้อโคตรเทพ อืม อื้อหือ อันนี้นุ่มกว่าที่ เนี่ยยอมเด็
ซอสดีอ่ะ
ให้
ฮะอ๋ออันนี้ธีมญี่ปุ่น
สวัสดีชาว Twelve Something ครับผมปอนนะครับ ตอนนี้อยู่กันที่
อ่า
ญี่ปุ่น
เฮ้ย
ที่มีคนไทยเยอะมาก อากาศหนาวด้วยวันนี้
เออ
นี่คือบางเซงโตชิง เฮ้ย ทำไมเราอ่านไม่ญี่ปุ่นเลยวะ
ออกกวางตุ้งอ่ะ
นี่คือสถานที่เช็คอินแห่งใหม่ใจกลางบางแสน
ครับ
มุมถ่ายรูปเพียบ
อ่า จริง
ของกินเพียบ มาถึงคุณจะได้การข้ามถนนแบบย่านชิบูย่า แต่ว่ามีแยกเดียวนะชิบูย่ามีห้าแยก
มีห้าแยกนี่มีแยกเดียว
อันนี้แยกเดียวเปิดเข้ามาก็นี่ฮะ บางแสนโตชิน
แม้แต่ฝาท่อ
อ่ามันก็มีความเป็นกลิ่นอายของ
อ่าแต่แต่แต่ว่าเป็นบางแสนนะ
ญี่ปุ่นเขานะเป็น นะ
เราบางแสน
อย่าไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ซีซัวสิเราเนี่ย
ตอนนี้มันเป็นช่วงกลางวันยังไม่บ่ายโมงดีเลยก็ทยอยทยอย้เปิด
ใช่ โอ
คุณจะได้เห็นกลิ่นอายของการตกแต่งแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ่ะแต่
โดยเฉพาะอากาศแบบนี้ด้วยเนี่ยมันยิ่งแบบเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเข้าไปใหญ่
นะ มันเลย
แล้วร้านของของกินนี่ก็เรียกว่าแต่งกันแบบจัดเต็มนะครับ ของคาวของหวานนี่มาครบหมดเลย
เออ โหดูร้านขนมสิ
ใช่น่ากินมาก และทุกมุมนะจะแฝงไว้ด้วยแบบมุมที่คุณสามารถจะถ่ายรูปและเช็คอินว่าเป็นญี่ปุ่นได้เลยอ่ะ
เออจริง
มันเหมือนจริงๆนะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมากๆนะครับ
enjoy มากสำหรับคนที่ชอบมาแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยนี่ดูข้างบนพี่บอล
เออ
มีชิบะคุงอยู่ข้างบนด้วย
ใช่แล้ว
เออ
อันนี้ก็เป็น
ขนมใช่ไหม
หนึ่งในเจ้าดัง
กิกิ
กิกิ
อ่า
ชีสเค้กเนี่ยคุณดูสิ มันเป็นมุมถ่ายรูปที่แบบว่าเห็น เจ อาร์ Express
เฮ้ยนี่เรามาถึงสถานี
เจ อาร์ Line Express ยกขบวนรถไฟมาไว้ที่นี่เลย อุ้ยโฮสเทลเหรอ แคปซูลโฮสเทลสำหรับสัตว์เลี้ยงละมั้ง
แคปซูลโฮเทล อ่า
เออ ยังไม่เปิดยังไม่เปิด
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
นี่โปรโมทให้ตั้งแต่ยังไม่เปิดเลยนะ
นี่ทำไปเล่นไปมีเสียงประกาศแบบรถไฟ เจ อาร์ ด้วยนะ
นี่ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นบางแสนโตชิน
ชิน
Station
เออ
และข้างล่างนี่เดี๋ยวเป็นร้านอิซากายะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนเพื่อทำการถ่ายลงถ่ายรูปไปดูหน่อยปะ
เก๋นะอ่าลองดู
มาถึงปุ๊บคุณจะเจอแผนผังรถไฟเหมือนของจริงเลย เฮ้ยนี่มันของจริงเลยนะเนี่ย
ญี่ปุ่นใช่
นี่คือผังจริงๆเลยนะครับเขาเอามาใส่ให้คนที่ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นก็จะคุ้นเคยกันดี
ชินจูกุ
โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูรถไฟกันดีกว่า ก่อนเข้าไปต้องทำการซื้อตั๋วก่อน อ๋อเป็นเป็นร้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟที่เป็น เจ อาร์ Line
คนที่จะมาละต่อจากเราเนี่ยได้รู้นะว่าการจะขึ้นมาบน เจอาร์
ใช่
เป็นร้านกาแฟแล้วก็จะต้องมีการสั่งเครื่องดื่ม
เออ ใช่ เพื่อเข้าไปทำการถ่ายรูปแล้วว่าตรงเนี้ยมันเป็นเป็น top view ชั้นบน ซึ่งคุณสามารถมองลงไปเห็น
ใช่
ถนนที่เราเดินเมื่อกี้ได้ด้วย
เดี๋ยวเรามาลองดูกันฮะต้องสั่งเครื่องดื่มก่อนถูกต้องไหมครับอ๋
ชิด
พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วย
อ อาริกาโตเออใช่ไหม
อ่ะสั่งครับ ขอเป็นชาพีชละกัน
ผมเอาเป็นไทยทีแล้วกันครับ
Japan tea อะไรเงี้ย
ถ้ามีเป็นมัทฉะลาเต้รบกวนขอทราบชื่อเล่นผู้เรียกออเดอร์นะคะ
อ่าคุณปอนครับ
พอคุณ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะเป็นห้องบาริสต้าโชว์ตรงนี้เลยข้างๆนะครับก็ชงกาแฟกันตรงนี้
นะ
ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชั้นบนที่คุณจะสามารถมองลงไปเห็นพื้นที่ด้านล่างนะครับ
แล้วเราก็ได้เจอรางรถไฟ
เป็น เป็นรางรถไฟจริงๆเลยเว้ยคุณสามารถเฮ้ยแต่นี่มันรางรถไฟบ้านเราปะวะ
เออ เอออันนี้มัน
มันคือความผสมผสานนิดนึงนะ
<laughs>
ถ่ายรูปแบบเช็คอินเท่ๆอย่างนี้ได้
เออ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปทำการรับกาแฟก่อนครับข้างใน
อ้าว ประตูเปิด ว้าว
สวัสดีครับนี่ อ่าชาไทยของพี่ปิ๊งครับ
ขอบคุณครับ
ชาเขียวของคุณโอครับใช่ไหมมัทฉะใช่ป่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ของเราปะวะเนี่ยใช่ดินี่อันนี้พีชของเรานะครับ
รถวิ่งอยู่
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนก็ สามารถที่แบบ เท่ได้เนี่ย
อันนี้เปิดมานานยังครับเปิดมานานยังครับ
วันที่สี่ เพิ่งมาเปิดได้กี่วันแล้ววันนี้วันที่สี่
ถ้านานกว่านี้ เมื่อยถ้านานกว่านี้เมื่อยนะ
เปิดได้สี่วันเองนะพี่ปอน
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงที่นี่
เปิดสิบโมงใช่ปะ
อ้าว
สิบโมงครับ
ใหม่จริงเปิดสิบโมงปิดสองทุ่มไอเดียมากๆเลยผมชอบมากๆเลยขอขออนุญาตนะ
ชอบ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 
มันเป็น location ที่ผมคุ้นมากเลยฉากเนี้ย
<laughs> คุณดูอะไรมาคุณดูอะไรมา
ผมคุ้นมากเลยเพราะว่าผมไปญี่ปุ่นบ่อย
อ๋อโอเค
ผมเดินทางบ่อย
นะเราก็นึกว่าดูอะไรมาแล้วฉากคุณ
ต้องเป็นโบกี้สุดท้ายด้วยเพื่อนบอก แอร์ก็เย็นมากนะตรงเนี้ยเออ
เหมือนนั่งอยู่ใน รถไฟญี่ปุ่น
แต่เบาะสบายกว่า
เออจริง
จะมีความสบายกว่า
คือพอเขาทำเสร็จแล้วอ่ะแต่มันจะเป็นระบบเคลื่อนไหว
ใช่
คืออันนี้จะขับไปลงทะเลไปเลย work มากถ้าเกิดคุณชอบถ่ายรูปนะเครื่องดื่มตกเฉลี่ยแก้วละร้อยเดียวรสชาติเป็นไงดีนะ
เข้า
รสชาติดี
เฮ้ยอร่อยชื่นใจมากเดนชะคาเฟ่นะครับก็จะเป็นโลโก้รถไฟเลย
ก็คือ คาเฟ่รถไฟนั่นแหละ
เออ
นะ
เฮ้ยมันมันเก๋มากคุณผมชอบไอ้ที่โหนนี่แหละ
ดีไซน์เขาดี
อืม
โอเคพอเราถ่ายรูปอะไรเสร็จแล้วเราก็เดินออกทางนี้ครับก็จะเป็นทางวนเข้าแล้ววนออกเป็นระบบระเบียบ เหมือนญี่ปุ่นเออ เอาไปต่อแล้วกันตรงนี้ก็จะเป็นสำรองที่นั่งเล็กๆให้คนที่แบบซื้อกระยิบกระย่อยมานั่งกินรวมกันได้
อ่า
ร้านเยอะมากๆนี่อะไรฮะ
นี่ก็เป็นร้านไอศครีมร้านเหมือนของของทานเล่นน่ะ
special ไอติม แล้วก็มุมนู้นร้านกล้วย
ก็จะเป็นบาร์มีปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับปลาหมึกสด
ส่วนใหญ่จะเป็นของทานกระจุกกระจิกทานเล่นซะเยอะ
ๆใช่ ก็เป็น street food ญี่ปุ่นน่ะไดฟุกุก็มีผลไม้ก็มีนะครับ โอ้ซี่โครงบาร์บีคิวอีกแล้วเราเพิ่งโดนกันเมื่อวันก่อนนี่ก็มีหนึ่งร้านนะครับ
นี่ก็มาอีกแล้วนะ
อะไรนะ
ไอศครีมไอศครีม
อูด้งอูด้ง
โอเด้ง
โอเด้ง
โอเด้งโอเด้งอ่าเนี่ยโอเด้ง
โอเด้งอ่า
นะครับ น่ากิน
ซึ่งใครยังไม่มีรถเขาก็บริการให้ขับรถออกไปได้
ไม่เข้ามาจอดเป็น
ใช่ใช่
prop ไอเวน เออเออ
จะเป็นรถ อารมณ์เหมือนแบบที่ญี่ปุ่นเขาใช้อะที่ใช้กันเยอะ
ถ้าญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าเคคา
อ่าเนี่ยหนึ่งเวิร์กเดินเข้าไปมีห้องนงห้องน้ำอย่างดีบริการด้านในเมื่อกี้ไปเช็คอินห้องน้ำเป็นไงบ้าง
เอ้า โอ้โหอากาศดี
อากาศดี
อากาศดีแอร์เย็น
สะอาดอีกแล้วเดี๋ยวนี้ห้องน้ำทำดีหมดเลยนะผมว่าแค่นี้ถ่ายรูปเป็นชั่วโมงละ
<laughs> สะอาด ถูกต้อง ต้องเลย จริง
ใช่
ได้รูปเยอะแน่นอน
โดยเฉพาะ เจ อาร์ นี่แนะนำเลยนะถ้าใครที่แบบ
เนาะเวิร์กเนาะน่ารักมากเลย
ยังไม่เคยมีประสบการณ์ที่จะไปญี่ปุ่นนะอยากให้มาลองเดินแบบนี้ก่อนผมว่าเขาจำลองประสบการณ์แบบนั้นมาให้เราได้ใกล้เคียงมาก
เออได้ feeling ได้ feeling คิดถึงญี่ปุ่นเลย
เออ กัน
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมไปญี่ปุ่นแล้วต้องทำตลอดคือตู้กดน้ำ
อ่ะ
แปลกใจเหมือนกันอยู่ไทยเห็นตู้กดแล้วไม่ค่อย
อ่า
แต่ว่าไปญี่ปุ่นปุ๊บจะต้องเตรียมเหรียญไปเพื่อไปกดน้ำน้ำองุ่นมั่งน้ำนู่นนี่บ้าง
ยังไงก็ต้อง ไม่เพราะเขามีน้ำเก๋ๆให้เรากินเยอะไง
อร่อย
เครื่องดื่มไม่เหมือนกัน
ใช่เราก็อยากกินประสบการณ์เครื่องดื่มใหม่ๆอร่อยๆแล้วก็ละลายเหรียญด้วย
ใช่ เพราะว่าเหรียญเวลาเราแลกแล้วมันแลกคืนไม่ได้
ใช่ที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ที่มีตู้กดน้ำญี่ปุ่นซึ่งเป็นของโซนญี่ปุ่นเลยนะอย่างกาแฟบอสหรือว่าเครื่องดื่มชาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้หายากนะปัจจุบันแล้ว
เออ เขาเรียกว่ามันก็ยังได้ feel แบบนั้นอ่ะไหนๆมาที่แบบนี้แล้วเราจะไม่แวะกินอะไรกันสักหน่อยมันก็คงจะลำบาก
เออ คือต้องบอกงี้ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงของร้านนี้พี่แนะนำวันนี้สิ่งที่ตั้งใจเลยคือจะพามาดูพิกัดใหม่เช็คอินบางแสนแล้วผมมีร้านเนื้อย่างร้านหนึ่งที่เป็นทีเด็ดทีขาด
ทีเด็ดทีขาด
ทีขาดเลยเหรออร่อยมากๆด้วยนะครับแล้วก็อยู่เวิ้งเดียวตรงนี้แหละเดินข้ามไปนิดเดียว
ว้าย ตายแล้ว
หิวยัง
หิวแล้ว
ไปไปครับ ถึงแล้วร้านที่เป็นเนื้อย่างทีเด็ดของย่านบางแสนเพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่ว่าคุณภาพเนื้อต้องเรียกว่าระดับพรีเมียมนี่คือ
เออ
Gyu-En Yakiniku ที่นี่มีทั้งแบบเป็นเซตเนื้อรวมพรีเมียมเนื้อแบบปกติธรรมดามีหมูด้วยนะแล้วก็จะมีเซตที่เป็นอารมณ์เหมือนเซตอาหารกลางวันอ่ะ
ครับ
อ่า
คือเป็นเซตที่ควบคุมงบง่ายๆคุณดูนะเริ่มต้นกันแค่สองร้อยเก้าสิบบาทเอง
ถูกมาก
คุณสามารถที่จะเข้านั่งปิ้งย่างกินคนเดียวได้เลยในราคาแค่ไม่ถึงสามร้อยบาท
ใช่
ราคาดีแล้วของดีอร่อยด้วยนะครับ
แต่เขามีเวลากำหนดนะคือเซตเนี่ยมันจะมีอยู่แค่
ใช่อันนี้เซตอาหารกลางวันก็คือเที่ยงถึงบ่ายสามก็โอเค
อ่า
สองสามชั่วโมงก็ได้อยู่โอเคทำการสั่งก่อนนะครับ
คนที่ชอบ ได้เลยครับ
สั่งอาหารครับผมเอาเซตรวมเซตนี้มาอันหนึ่ง
เป็นหมักซอสหรือว่าหมักเกลือดี
หมักเกลือครับแล้วก็เอาเป็นโจคารุบิกับโจฮารามิ
เชียบ
แล้วก็เอาโจโจ้
วากิวกินไหม
กินครับ
อันนี้ครับ
เป็นคารูบิ เอ ห้า นะครับ
ครับผมแบบมันน้อยๆมีอันไหนแนะนำบ้างครับ
ก็จะเป็นตัวเสือร้องไห้ครับผม
อ่ะเสือร้องไห้มาหนึ่งที่ครับ
ครับ
เครื่องเคียง
แตงกวาญี่ปุ่นซัมจังครับสลัดก็ว่าจะทำ
สลัดกะหล่ำปีคอสซัมจังครับโอเคประมาณนี้
เผื่อเป็นความรู้สักนิดนึงโจคารุบินี่คือเนื้ออะไร
น่าจะเป็นเนื้อของ ลุงโจ โจคารุบิกับคารุบิไอคารุบิคืออะไร
อ่าคารูบิจะเป็นเนื้อส่วน ซี่โครงไปจนถึงหน้าท้องครับผม
อ๋อแล้วคำว่าโจกับไม่โจอะครับ
อ่าโจจะเป็นตัวคัดพิเศษครับผมมันจะแทรกเยอะกว่าจะนิ่มละลายกว่า
อ๋อเนื้อช่วงซี่โครงที่มีมันเยอะหน่อยที่จริงเหมือนผมรู้แต่ผมลืมเนื้อของ ลุงโจ ทุกคนหิวมากแล้วตอนเนี้ยเนื้อเนี่ยมันข้อดีอย่างนึงคือมันย่างเร็ว
อ่า
คือข้อดีมากๆของเนื้อนะครับ
ไม่ต้องสุกมาก
เออมันย่างเร็วเดี๋ยวเราใช้ไขมันนะลงไปทำการเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้เตาก่อนเดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นไขมันเนื้อเลยนะอันนี้ก็
เอามาเนื้อ
warm เตานิดหน่อยเพื่อลดแรงปะทะความร้อน
ตับ
ผมเริ่มที่ตัว striploin นะสันนอกอันนี้เขาหั่นมาให้นะจริงๆมันเป็น feel สเต็กได้เลยนะครับสามชิ้น พร้อมกัน ย่างเนื้อเนี่ยเสน่ห์ของมันคือการย่างไปกินไปเนาะแบบทีละเซตทีละเซตชุดแรกก็แล้วแต่คนชอบนะครับมันก็จะมีซอสที่เป็น
สี
yakiniku ที่มาปรุงตามสไตล์บ้านเราเนี่ยผสมตำจังพริกขี้หนูกระเทียมมะนาวแล้วก็มีพริกไทยกับเกลือแล้วแต่ชอบละกันนี้เราก็อย่าไปย่างมันนานมากนะกลับด้านแล้วนะหนึ่งสองชับ
ว้าว
ดูสีดูสี
ว้าว แล้วก็ว้าวอีกสักทีหนึ่ง
แต่บางคนชอบกินสุกๆนะ
แล้วแต่รสนิยมการกินแล้วกันแต่ของเราเนี่ยเอาแค่ข้างนอกสุกนิดหน่อยพอ
อ่า
ดูจากสีนี่ เห็นปะถ้ามันแบบมีเกรียมทั้งสองฝั่งแล้วมีสีแดงอยู่ขั้นกลางเนี่ย
จบแล้วใช้ได้แล้วสำหรับเราเอาเลยนะพี่ปิ๊ง
ผมเป็นคนที่ย่างเนื้อไม่เก่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเอาแบบไหนสุดท้ายก็คือไปจบที่สุกอยู่ดี
มาดิ
อ๋อเพราะเรากลัวมันไม่สุกใช่ปะล่ะ
ใช่แล้วบางทีก็แข็งจนเกินไปเนื้อบางอย่างมัน
โอ้ยน้ำมันหยดโอ้ยโอ้ย
เนาะ เนื้อบางอย่างมันไม่ควรย่างจนสุกเกินไปใช่ไหม
อ่ะ
ใช่ครับ
มันจะแข็ง
นะครับที่จริงแล้วเทคนิคการทานเนื้อเนี่ยสำหรับผมนะเอาผักมาเป็นตัวซับน้ำมันนิดหน่อยมันจะช่วยทำให้เราไม่ค่อยเลี่ยนง่ายมากทุกคนก็เอาเนื้อที่เราย่างมาเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมามันจะ overcook อีกหน่อยนึงจิ้มไปกับซอสที่เรา
จุ่มไป จุ่มไป
ปรุงไว้เมื่อกี้ขอโทษคนดูถ้าเกิดดูตอนดึกด้วยนะครับแล้วมันก็ง่ายมากก็แปะผักไว้อย่างเงี้ยครับ
เอาผัก แล้วก็งับเข้าไปเลย
มีความสุข
เขากินแบบนั้นผมกินแบบนี้
อืม ทำไหน
เขาเนื้อจิ้มซอสเหมือนกัน แต่กินแบบบ้านบ้านบ้านเราอะนะแปะไปที่ข้าวแล้วก็เนี่ยคีบข้าวขึ้นมากินกับเนื้อ
อืม อืม
ผมจะ original หน่อยคือเนื้อเนี่ยกินกับเกลือ
เกลือ
กินกับเกลือเกลือ
ได้รสชาติเนื้อที่แท้จริง
ใช่ อืม
นะ
โอ้ย่างดีด้วย
อืม
<laughs> ย่างเองไม่ดีเท่านี้
อ่ะ อันต่อไปนะครับจะเป็นตัวโชคารุบิซึ่งผมชอบอันนี้มากๆ
อืม
เนื้อส่วนใกล้บริเวณซี่โครงที่มีไขมันแทรก จะนุ่มเป็นพิเศษระหว่างที่เรารอเนี่ยมันก็จะมีเครื่องเคียงกะหล่ำปีอร่อยมากพี่โอลอง
ขอลองครับ
แตงกวาก็อร่อย
ลองนี้
อืม
เนี่ยยอมเด็
ซอสดีอ่ะ
แล้วนะ
โอ้โหสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนไม่กินเนื้อวัวเลยนะตอนเด็กๆอ่ะมันเรื่องความเชื่อด้วยไงแล้วก็ไปใจแตกก็ตอนที่ไปญี่ปุ่นกับพวก
โอ้แต่ไปญี่ปุ่นอดไม่ได้จริงเนื้อเขาอร่อยมากเนี่ยนุ่มๆแบบนี้เลย
พวกหัว
แต่เรากริลให้อีกด้านหนึ่งมันผิวสุกๆหน่อยใช้ได้ละเพราะว่าจริงๆแล้วในตัววัวมันจะไม่เหมือนหมูเนาะ
ใช่
มันไม่มีพยาธิอะไรที่อันตรายกับเรานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกินแบบ
ใช่
กึ่งสุกกึ่งดิบได้แต่ถ้าเป็นเนื้อหมูนี่อันตรายห้ามดิบนะ
อืม
กินดิบแล้วบางทีตาหายไปเลยมองไม่เห็น
เออ เออไม่แนะนำเลยเพราะว่าพยาธิในตัวเนื้อหมูเนี่ยมัน
มันค่อนข้างจะเยอะ
เยอะมันเยอะนะครับ
เชื่อว่ามันได้แล้ว
โอเค ดูน้ำเนื้อมันหยดดิ
อืมแล้วดูติดมันนิดๆให้ตายเถอะนี่คนดูดูไปบ่นไปอ่ะ
โอ้โหฉ่ำไปพี่ปิง คนดู คนดูเกลียดแล้วแล้วตอนนี้
อย่างว่านะท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสมาบางแสนมาชลบุรีเนาะผมว่า ตรงเนี้ยเป็นอีกทางเลือกที่ดีมากเลย
นี่ห่อกะหล่ำปีนิดนึงก็ได้เค็มๆเมื่อกี้
อือหือ
อันนี้นุ่มกว่าเมื่อกี้
คือนุ่มมันไม่ถึงกับนุ่มละลายนะนุ่มจนมี texture อะไรให้เคี้ยวอยู่นิดนิดนึง
แล้วเคี้ยวๆหน่อยๆ อีกตัวนึงที่ผมชอบมากๆเมื่อก่อนไม่กินเลยคือลิ้นวัว
อืม
ลิ้นวัว
ตัวลิ้นวัว
ลิ้นวัวนี่ต้องสุกนะ หรือว่าก็
ไม่ต้องครับ
ก็เหมือนกัน
พอดีครับพอดีพอดี
เน้นพอดีพอดี อาจจะเพิ่มความรวดเร็วระหว่างนี้ผมจะลงคอหมูไปด้วยเลย
ได้เลย
นะครับจะได้
เพราะคอหมูต้องสุก
ใช่ใช้เวลาย่างนานแล้วก็คอหมูเนี่ย เป็นตัวไฟลุกพอสมควรเราไว้ข้างๆเป็นมื้อที่พี่ปิง happy อ่ะเพราะปกติแม่งมีแต่ของทะเล
เออจริง
กินยากกิน
พอทะเลเราก็จะแบบไปไม่สุดเหมือนคนอื่นเขาอ่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวอีกสักสิบวินาทีก็กินได้ละ ดูทุกคนเดือดๆเลย
ตาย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 
แล้วได้แล้ว
อันนี้ให้พี่โอคร
ขอบคุณคัรับ
บ ดูฮะ
ตาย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 
ปิงครับ
ขอบคุณครับ
นี่ของผมครับ ตากล้องบอกเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จ
<laughs> โอ้ย
ลิ้นเราจะให้ความแบบกรุบๆนะจะแตกต่างกับการกินเนื้อย่างทั่วๆไปนะครับ
ผมยังคงเหมือนเดิมนะคอนเซ็ปต์ผมคือการโรยเกลือ
ผมชอบการที่เอาผักแปะเข้าไปมันป้องกันความร้อนด้วยไง
อ๋อ
แต่ผมชอบกินแบบร้อนๆจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็กิน
อืม
อืม
เห็นไหมกรุบๆดีไหม
อร่อย
กินกับเกลือเปล่าๆหอมเลย
อืม
หอม
ต่อไปเป็นตัวฮารามิพรีเมียมเดี๋ยวระหว่างที่ผมจะเปรียบเทียบให้เลยนะฮารามิปกติ กับฮารามิพรีเมียม เดี๋ยวเราย่างแบบ
อันไหนพรีเมียมครับ
สีสีเข้มฮะ ย่างให้ดูแบบนี้เลย
ให้เห็นความแตกต่างกันไปเลยทีเดียวเชียว
อ่าอ่าเนี่ยย่างแบบนี้เลยผมอะมีความสุขกับการได้นั่งย่างอะไรเงี้ยคุยไปย่างไปกินเรื่อยๆไม่ต้องมาแบบกระโซกโฮกห้ากินกันแบบเร็วๆนะชอบแบบนี้มากๆ
มาร้านอย่างเงี้ยต้องกินแบบพวกแบบ สาเก
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่าหรือเบียร์
จิบๆนิดหน่อย
เย็นๆอย่างเงี้ยโอ้โห
และอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยแนวแนวเตาๆอย่างเงี้ยโอ้โห
ตอบโจทย์ตอบโจทย์ตอบโจทย์ บางคนบอกว่าไม่เห็นก็ต้องอากาศเย็นเลยกูชอบกินทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วเพราะว่า
ก็มันก็จะได้อีก feel ไง
ปิ้งย่างมันอร่อยไงมันกินได้ตลอด
ใช่
อยากได้ความเยอะๆหน่อยก็ไปร้านหมูกระทะ
เยอะ หลายคนบอกว่าเฮ้ยหมูกระทะเนี่ยมันคนละ feeling กับพวกเทปันยากิหรือว่าปิ้งย่างพรีเมียม
อืม
คนละเรื่อง
คนละเรื่องเนาะใช่ป่ะ
คนละเรื่องกัน
คนละเรื่อง
วิธีการกินกลิ่นอายต่างๆความขโมงโฉงเฉงน้ำจ้งน้ำจิ้มใช่ไหมมันคนละแบบ
ความคล่องตัวความสะดวกสบายราคาคนละแบบ
อืม ใช่ผมก็ love นะหมูกระทะก็ชอบ
แล้วแต่ว่าวันนั้นเราอยากได้บรรยากาศแบบไหนมากกว่า
feel ไหนเออขอบคุณคนที่เคยค้นขึ้นมาครับ
เอาจริงผมว่ายังไม่ได้ลองทานกับน้ำจิ้มของร้านนะแค่กินเนื้อกับเกลือ
ก็พอแล้ว
ฮิมาลัยโอ้มันได้รสชาติเนื้อที่มันชัดเจนมากเลยอะแล้วเนื้อแต่ละอย่างเขาดีดีจริงๆอันนี้ต้องยอมรับเลยในราคานี้ด้วยนะโอ้โหแบบเซอร์ไพรส์มากอะ
อืม แล้วร้านดีมากเลยดูดิอ่าโอเคขอกลับด้านนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วเนื้อชุดนี้เป็นชุดฮารามินะครับก็เป็นทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบพรีเมียมเดี๋ยวผมเสิร์ฟไปคู่กันเลยนะไปเลือกเอาว่าคุณชอบแบบไหน
ให้ได้ความแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ เลือกเอาว่าคุณชอบแบบไหน้
อุ ยโอ้แต่สีมันชัดเลยนะ
อ่าสีมันต่างกันครับสีมันต่างกัน
สีมันชัดสีมันชัดเลยสีมันชัดเลย
ฉุยๆหน่อย
ยังคงคอนเซ็ปต์
อู้ยังฉ่ำๆอยู่เลยเนี่ย
ทำไมกลิ่นหอมจังเลย
ว่า
อ่าโอเคระหว่างนี้เราก็จะทำการ grill เสือร้องไห้ต่อเลยนะครับให้มันเป็นแผ่นแบบนี้ feeling คล้ายๆเบคอน
มันเริ่มพุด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 แล้วดูดิดูดิดู
เนี่ย มา
แล้วแต่คนชอบ
ดิ หดแล้วหดแล้ว อ่า
แป๊บเดียวสุกแล้ว
คุณก็ไม่กินแบบรีวิวให้กล้องฟังเลยว่าเป็นยังไง
หิว
อ่ะนี่ ถามถึงความแตกต่างใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนอันนี้แบบธรรมดานะด้วยชิ้นหนาๆหน่อยมันจะเด้งด้วยความแน่นของเนื้อเนาะแต่ของพรีเมียมเนี่ย มันนุ่มไปเลย ผลแล้วนุ่มไปเลย texture คนละอย่างเลย มาลองดู
นะเดี๋ยวผมกินแบบธรรมดาด้วย
ธรรมดา
อ๋ออันนี้จะได้เคี้ยวหน่อยต่างกันนะ
เนาะ
หนึบหนึบ
หนึบแต่ไม่ถึงกับเหนียวนะ
ไม่เหนียวไม่เหนียว
เคี้ยวง่ายอ่ะ
ได้เคี้ยวหนึบหนึบ ต่างกันเอาลองดู
นี่แบบพรีเมียมนะ
แต่ว่า
นุ่มไปเลย
อ่านุ่มไปเลยเสือร้องไห้ได้แล้วครับทุกคน
โอ้ยดูน้ำมันเลยมันเลย
ดูน้ำมันหยดดิ นี่คือความฉ่ำของน้ำมันของเนื้อนะครับอ่ะแจกก่อน
อืม
ไปเป็น
ขอบคุณครับ
enjoy นะเด็กปิ๊งวันนี้ enjoy มาก เสือร้องไห้ อืมกลายเป็นดีเหยเว้ยกลิ่นชัด นะมันมันจะชัดขึ้นมาเลย
หอม หอมตีจมูกขึ้นมาเลย
อืม ใช่ไหมกลิ่นมันมันแบบไม่เหมือนอันอื่นนะ
เพราะเสือเสือร้องไห้มันมีเขาเรียกว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อืมคอหมูย่างเนี่ย บางคนก็ชอบให้มันแบบเดือดๆเกรียมๆเนาะ แต่ผมคิดว่า
ผิวเข้มเทียมจะอร่อย
อร่อยหน่อยเนี่ยแล้วโอ้โห
แล้วอุ่นแล้ว
อื้อหือไม่แปลกใจว่าทำไมพี่ปอนถึงบอกว่ามาร้านนี้แล้วมัน happy
เนื้อดี
happy จริง
เนื้อดีครับจริงๆที่นี่ก็คงมีคนมารีวิวหลายคนแล้วแหละวันนี้ก็ถือโอกาสมาซะเลยอร่อยจริงสมคำล่ำลืออ่ะโอเคเดี๋ยวคำต่อไปจะเป็นเนื้อหมู เป็นคอหมูฮะไป
โอ้ขอบคุณครับ
นอกจากเนื้อแล้วที่นี่ก็ยังมีหมูด้วย
อ่า
อืม
ไม่ไม่
โอ้โห
อันเนี้ย
คอหมูย่างนี่เราหมักซอสนะ ร้อน อืม อร่อยนะ
อร่อย
เด้งๆหน่อย
หอม หอมมัน
อืม
ยังไม่อิ่มเลยนะเนี่ย
หอมอีกแล้ว
ใช่อร่อยเลยอ่ะคอหมูไม่ไม่เก๊นะอร่อยนะ
ดีเลย
อืม เนี่ยตัดกระหล่ำปงกระหล่ำปีผักสดขึ้นมาหน่อยอร่อยเลยเหลืออันสุดท้ายมาเป็นส่วนสุดท้ายละโอ้โห
อารมณ์นะ
สวยมาก
อันนี้คือ คารุบิ
คาราบิธรรมดา ธรรมดาก็สวยแล้วอะทุกคนดู
ลายเนื้อเขาชัดทุกอันนะ
อืม
คอหมูอร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อย
เดี๋ยวผมใส่ไว้ก่อนเลยเพราะมันย่างนาน
คอหมูนี่ดีงาม
ผมว่าเดี๋ยวได้มีสั่งเพิ่ม กินไปอร่อยไป
เผ็ดตากล้องมันกินน้ำลายตามมันมอง
ใกล้จบแล้วครับอดทนนิดนึงนะ
ได้ครับ
เวลาย่างเนื้อสำหรับผมนะพอด้านบนมันเริ่มคลายความฉ่ำออกมาแล้วเราหดตัวนิดๆอ่ะผมกลับด้านแล้ว
ขายความอ่า แล้วกลับด้าน
เออก็คือให้มันขังความชุ่มฉ่ำไว้ด้านในไม่ให้น้ำในเนื้อมันออกมาหมดก็ขังมันไว้ด้านในอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แล้วพอมันมันเสียหากันปุ๊บอะแล้วเราก็กินเลย
ตากล้องก็ต้องขังน้ำลายไม่ให้ไหลออกมาด้วยนะ มันย้อยไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
หลังๆเริ่มไม่มองจอแล้ว เริ่มมองอาหารแล้ว
มองเตาละนานๆทีจะมาละเลียดกินอะไรแบบนี้บ้าง
ตั้งแต่คลิปไหนนะอ่า
ผมว่า
Mystery of Crab ป่ะ
อันนั้นเป็นเป็นคลิปร้านแพงร้านดีแต่กินกระซวกมากเพราะเขาเป็นปูไง
ใช่ใช้มือใช้โอ้โหอันนั้นอันนั้นก็
ต้องใช้มือใช้อะไร ดูกันยังยังไม่ได้ดูไปตามดูนะ Mystery of Crab กระทรวงปูนะครับอ่าโอเค คารูบินะครับเรียบร้อยแล้วได้แล้ว
แต่ผมว่าร้านเนี้ย ดี ดีทุกคำ
อีกอย่างหนึ่งอ่ะสำหรับร้านเนื้อย่างอ่ะผมคิดว่าระบบการจัดการควันเป็นเรื่องสำคัญมากเหตุผลของคนที่ไม่ยอมมากินเนื้อย่างนะเพราะหัวเหม็น
ใช่
แม่งเป็นเหตุผลที่ปฏิเสธเราได้ง่ายๆเลยถ้าร้านไหนจัดการระบบนี้ดีๆอ่ะมันก็จะตัดเงื่อนไขนี้ออกไปเว้ยมันอาจจะมีมูลค่าสูงหน่อยในการลงทุนแต่มันทำให้คนอ่ะไม่ปฏิเสธ
ใช่ ใช่
ใช่
ร้านเนี้ย เตาร้อนมากนะ
อืม
แต่ไม่เห็นมีควัน
ควันน้อยมาก
ควันไม่ขโมงโฉงเฉงอ่ะ
นะ
อุ้ยอันนี้อร่อยอะคารูบิอ่ะ
อร่อยมาก
อืม
อร่อยกว่าฮารามิ
อร่อยมากนะพี่
อืม
นุ่ม
อืม
ได้เบาๆได้ความฉ่ำ
ได้รสชาติเนื้อใช่ไหมครบเลยอ่ะ
อันนี้คือเนื้ออะไรครับเนี่ย
นี่คือ เอ ไฟว์ เลยครับยังคงเป็นเนื้อสันโครง
ครับ อ่า
คารูบิแต่ว่าเป็นซีรีส์วากิว เอไฟว์นะครับก็จะเป็นความแบบไขมัน
อากิวไว้ แทรกทุกมัน
แทรกแบบเต็มๆแบบนี้เลยแต่ที่ตอนเราสั่งมันหมด
ตอนนี้มีแล้ว
อ่าอันนี้
รถเขามาส่งพอดี
ใช่นะครับเพิ่งมาพอดีก็เลยอ่ะจัดมาให้หนึ่งอันเนื้อเนี่ยจะคัดหนากว่าเดิมเห็นปะ
อ่า
คัดหนากว่าเดิมเพราะว่ามันมันเยอะนะครับมันมันเยอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซิดเลย
ใช่
อ๋ออุ้ยตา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 ย
คัดหนากว่าเดิม
ดีนะตากล้องเราอิ่มแล้ว
ตาย
มันเป็นคนสั่งมา
<laughs>
วากิว เอ ไฟว์
โอ้โห มัน
อืมเนาะ
หนุบ นุ่ม
ละลายอ่ะ
หอมโอ้ตรงที่เป็นมันมันแตกโป๊ะนะ
อืมกลิ่นแม่งฟุ้งเลย
ละลายเลย แล้วรสชาติความอร่อยความอะไรต่างๆมันยังอวนอยู่ในปากเรา
พอเราเราจะเรียกกินไปเรื่อยๆอ่ะมันก็อร่อยจนคำสุดท้ายเลย
มากเออ ใช่ ให้ผมย่างเองอย่างนี้ผมก็ย่างไม่สวยอย่างนี้นะ
มันอยู่ที่ไฟด้วยไฟแรงไฟเบาอะไรเงี้ย
แต่อันนี้ยอมรับว่าร้านนี้เตาดี
อืมโอเคเลย
ควันไม่คุ้งไม่ฟุ้งแล้วก็ย่างเนื้อออกมาสวยทุกส่วนเลยเลย
ใช่ มันเป็นที่คนย่างครับ
อ๋อโอเคก็ต้องให้เครดิตเขานะ <laughs> อ่ะ เราต้องโหวตไหมว่าวันนี้
โอ้ยไม่ไม่อยากให้โหวตเลยเพราะทุกอันมันมีความอร่อยแตกต่างกันเคี้ยวไปก็ได้ความรู้สึกแตกต่างกันทั้งๆที่มันก็เป็นเนื้อย่าง
ชอบเนื้อ <laughs> ใช่
แต่รสชาติมันก็ต่างกัน
อืม
มันก็โหวตค่อนข้างยากเอาเป็นว่าเวลามากินเนื้อย่างเนี่ยถ้าเรามุ่งไปกินเนื้อประเภทเดียวอ่ะมันอาจจะเบื่อสั่งส่วนนั้นส่วนนี้ส่วนนู้นเอามาลองแบบปรับกินศึกษาดูว่าเฮ้ยเนื้อไขมันเยอะเป็นยังไงเนื้อฝั่งนี้เป็นยังไงรู้สึกว่ามันเป็นการกินที่มันได้อะไรด้วย
เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ให้กับต่อมรับรสใหม่ๆหน่อย
อืม นั่งไปนั่งมาคนเริ่มเต็มร้านแล้ว
จริง
เริ่มเยอะแล้วโอเคฝากพิกัดนี้ด้วยแล้วกันนะครับนี่คือร้าน
บรรยากาศด้วยแหละ
Gyu-En Yakiniku นะครับก็เปิดตั้งแต่สายๆแหละปิดค่ำๆที่จอดรถเยอะมากแล้วก็มีทั้งห้องแอร์มีทั้งระเบียงอากาศดีๆครับสำหรับคนที่ชอบเนื้อย่างเป็นชีวิตจิตใจแล้วกันก็ฝากร้านนี้แหละอยากให้ทุกคนลองมากินใครมีอะไรอร่อยๆแนะนำก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจอกันใหม่
ครับ อ่า เยอะมาก ครับ ครับ
อี พี หน้าต่อๆไป
ร้านนี้พี่แนะนำครับกับคิว
ครับผม
เอ็น ครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ